โอ้ยนี่ช้างกำลังยืนอยู่เลยนะเนี่ยเพื่อนๆนะ โอ้ยดูสิตัวใหญ่มากอ่ะ โอ้ยเดินไปนู้นแล้วเดินไปนู้นแล้ว โอ้ย โอ้ยตัวใหญ่มากเลย โอ้ยตัวใหญ่มาก โอ้ย โอ้ยตามติดชีวิตช้างแล้วครับ
มินิน ฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆนี่วันนี้มินินอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะนี่เรากำลังจะไปดู ช้างว่ายน้ำกันนะครับ
นะคะ ต้องขอความร่วมมือบัตรคิวชุด C ตอนนี้ได้หมดเวลาของท่านแล้วขอให้ท่านจะรู้จักที่นั่ง
นี่นี่ช้างมาแล้วช้างมาแล้วโอ้ยนี่ดำน้ำมาเพื่อนๆนี่ดำน้ำมาแล้วอ่ะ
สำรวจสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยทางออกทางด้านขวามือ
โอ้ย นี่ฮะ
กิจกรรมของเราจะได้ชมบัตรคิวชุดละห้านาทีค่ะ
โอ้ยนี่เดินมาทำอะไรรู้เปล่าเดินมาทำไม มากินกล้วยอ่ะมากินกล้วยอ่ะ โอ้ยนี่ โอ้ยนี่รับจากมือคนเลี้ยงช้างเลยนะครับโอ้ดู โอ้ยตื่นเต้นมากอ่ะโอ้โห นี่โอ้ยช้างจัดจ่าเลยเนี่ยโอ้ยดูดิตัวใหญ่มากอ่ะ โอ้โหนี่นี่นี่เราดูจากข้างบนนะครับ โอ้ย โอ้ยนี่เหมือนเขาเดินอ่ะเหมือนเดินอยู่ในน้ำนะเนี่ย ฮะเขาตัวใหญ่อ่ะ โอ้นี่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 มากินกล้วยอ่ะดูสิ โอ้ยตัวใหญ่มากอ่ะ โอ้ยนี่เห็นใกล้ๆเลยนะเนี่ย
บนหัวต้องเป็นผม
โอ้ย
มินิน ฟินเฟอร์
นู่นเดินไปนู้นแล้วเดินไปนู้นแล้ว นี่นี่เพื่อนๆนี่นี่นี่เดินผ่านหน้ามินินไปแล้วนี่ช้างอุ้ยโอ้ตัวนี้มีงามินินนี่ โอ้
บ๊ายบายครับ
อะไรครับอะไรครับ อ๋อตรงนู้นก็มีอีกนะอีกสองเชือกนะเห็นไหม ใช่ใช่นี่นี่นี่เห็นไหมเขากินกล้วยทั้งลูกเลยนะนี่ อ่ากล้วยมีประโยชน์นะนี่เห็นไหมช้างเขากินใหญ่เลยโอ้หนูไปนู้นอีกเขาไปนู้นแล้วนะ โอ้ยเนี่ยอากาศร้อนๆเงี้ยเล่นน้ำมาสบายเลยอ่ะโหดูเย็นสบาย นี่ต่อไปเรากำลังจะลงไปข้างล่างนะไปดูช้างว่ายน้ำ กับตู้กระจกนะอ่าเหมือนเหมือนว่ายน้ำในตู้ปลาดูดิมินินก็ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ดีใจดีใจโอ้วิ่งไปนู้นแล้วดีใจดีใจ โอ้โหดูดูดูนี่เราอยู่ข้างล่างครับเพื่อนๆนี่นี่ นี่เพื่อนๆนี่นี่แบบเห็นตัวช้างเลยนะนี่เห็นช้างอยู่ข้างล่างเลยนะเนี่ยเหมือนเนี่ยเป็นตู้ปลาของช้างอ่ะ มินินเป็นไงมินินฮะ โอ้ยมินินตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ โอ้ยนี่ช้างกำลังยืนอยู่เลยนะนี่เพื่อนๆนะโอ้ยดูสิตัวใหญ่มากอ่ะ คุณเดินไปนู้นแล้วเดินไปนู้นแล้ว โอ้ย โอ้ยตัวใหญ่มากเลย อะไรครับอะไรครับ ไหนเขาเอือเหรอเอ้ยเขาก็ต้องเอือสิใช่ไหมเออหนูเดินไปนู้นแล้วเดินไปนู้นแล้วเพื่อนๆนู่น โอ้ยตัวใหญ่มาก โอ้ย โอ้ยตามติดชีวิตช้างแล้วครับ โอ้โหนี่ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก โอ้โหดูสิ ใจดีใจเหรอ ฮะนะช้างว่ายน้ำ
ตรงนี้นะคะเราจะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวโดยการใช้บัตรคิวนะคะบัตรคิวแปลว่านะคะก็เชิญ
โอ้นี่เดินไปแล้วเดินไปอีกแล้วเดินไปอีกแล้ว ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
จ่ายได้เลยนะคะรวมถึง
ฮะไม่ได้ตื่นเต้นมากเลยนี่โอ้โหนี่ช้าง
ในส่วนของหลานช้างยังมีช้างอีกหลายๆเชือกที่รอกำลังใจจากนักท่องเที่ยวค่ะ
โอ้ย นี่นะนี่เขากำลังเขากำลังกินกล้วยอยู่ข้างบนอ่ะอ่าแล้วเขาก็เดินไปเดินมานะส่วนข้างล่างก็ได้ดูแบบ
ในรอบต่อไปในเวลาสิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรับชมกิจกรรมช้างของเล่นน้ำนะคะก็สามารถมารอรับชมรอรับบัตรคิวได้นะคะตามประกาศหรือตามป้ายต่างๆนะคะ
เหมือนช้างอยู่ในตู้ปลาขนาดยักษ์นะ ดูไม่นี่เนี่ย ตื่นเต้นนี่แบบเพื่อนๆน้องๆแบบโอ้ดีใจกันใหญ่เลย อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเดินไปอีกแล้วโอ้ย
มินินฟินเฟอร์
ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วต้องขอขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะที่มารับชมในกิจกรรมช้างลงเล่นน้ำในรอบแรกของวันนี้
เสร็จจากดูช้างเล่นน้ำแล้วนะอ่านี่นี่ตอนนี้มาดูนี่มาดูช้างข้างนอกมั่งนี่ นี่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยเพื่อนๆเนี่ย โอ้ยนี่นี่มาดูใกล้ๆมินินมาดูใกล้ๆเร็วนี่ ดูดูมินินมินิน โอ้ยนี่ใกล้ๆชัดๆเลยนะ โอ้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก โอ้นี่นะนี่นี่นี่ มาป้อนกล้วยป้อน เป็นกำลังใจให้ช้างนะเนี่ยป้อนกล้วยให้ช้างนะครับ โอ้ย
มินินฟินเฟอร์
นี่มีจับมือกับช้างด้วย
มินินฟินเฟอร์